สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดี FC ทุกคนนะคะที่ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดำพารวยนะคะ เย็นจิตพรทีวีคอมโบดำมหาเสน่ห์ Channel นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะ <coughs> โอ้ยขอโทษจ้ะ <coughs> โอ้ยเจ็บคอ สาวดำก็ไปช่วยช่างนะคะขนดินค่ะ ท่านผู้ชม ต้องพากันไปขุดดินที่ตรงสูงๆค่ะในสวนธรรมนะคะ พากันเอาไอ้ถุงปุ๋ยไปใส่แบกค่ะ 5-6 คนค่ะ นะคะไปใส่แบกมาเพื่อเอามาเท ในกระท่อมศาลาค่ะ เอาเทแล้วก็ช่วยกันเขี่ยนะคะ มือสาวดำแตกหมดเลยท่านผู้ชมไอ้จับบักจกนะคะ จับบักจกมือแข็งมือด้านเลยค่ะ ทั้ง3 นิ้วเลยนิ้ว <coughs> กลางนิ้วนางนิ้วก้อยทั้งมือซ้ายมือขวาเลยค่ะท่านผู้ชม <coughs> ค่ะ <coughs> เห็นไหมคะ ทั้งมือซ้ายมือขวาเลยค่ะแข็งเป๊กเลยแตกด้วย นะคะ วันนี้ฝนไม่ตกนะคะแต่ว่าปล่อยๆนะคะแต่ว่า ต้องรีบช่วยกันทำค่ะเพราะว่าวันนี้มันปล่อยเฉยๆแต่มันไม่ได้ตกแรงแต่ว่าค่ำนี่น่าจะแรงแน่ นะคะเพราะว่า ปัญหาเกิดอีกแล้วท่านผู้ชมเอ๋ย รถไม่สามารถที่จะลงมาได้นะคะรถปูนน่ะ นะคะ เขามาดูแล้วนะคะก็บอกว่ารถปูนไม่สามารถที่จะลงไปในสวนธรรมน่ะลงไปเทปูนใส่ในกระท่อมศาลาได้นะคะ โอ้ย <coughs> โอ้ยเจ็บคอ <coughs> โอ้ยไอ้พากันแบกไอ้กระสอบปุ๋ยแล้วก็ นั่นก็เหนื่อยเหนื่อยจนหอบเลยท่านผู้ชม แต่ก็มีกำลังใจค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ไปทำอย่างอื่นเนาะเราแบกดินไปทำไปเทพื้นกระท่อมศาลาค่ะ นะคะสาวดำก็ไม่ได้ถ่ายให้ท่านดูนะคะตอนแบกตอนหามยังไม่เสร็จค่ะท่านผู้ชม นะคะยังไม่เสร็จค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะเพราะว่าน่าจะพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเสร็จค่ะ นะคะเสร็จแล้ว ช่างเขาก็บอกว่า เขาไม่มีรถไม่มีปัญญาที่จะลงมาในสวนธรรมได้นะคะรถปูนน่ะนะคะ ก็จะทำยังไงทีนี้ เขาก็เลยบอกว่าให้สาวดำน่ะไปซื้อไอ้กำมังดำใหญ่ๆนะคะ เนี่ยสาวดำกำลังมาที่อำเภอแวงน้อยเนี่ยค่ะ มาซื้อไอ้กำมังดำใหญ่ๆนะคะ2 อัน ช่างเขาบอกเอากำมังดำใหญ่ๆ2 อันแล้วก็เอาอะไรนะเอาจอบใหญ่จอบที่หัวมันคล้ายๆบักจกเนี่ยค่ะ ค่ะ สอง สี่อัน แล้วก็เอาบักจกจอบนั่นสี่อัน เอากระมังใหญ่อ่ะกระมังที่เขาเทปูนเททรายเทหิน ใส่ลงในกระมังดำใหญ่ๆหนาๆแล้วค่ะแล้วก็เขาก็ช่วยกันเคลียร์ ช่วยกันคนให้เข้ากันนะคะทีนี้สรุปแล้วเป็นให้ช่างนะคะ ให้ช่างเทค่ะเพราะว่ารถปูนไม่มาไม่ได้นะคะมาเขามาดูแล้วมันลงไม่ได้ค่ะสาเหตุเพราะฝนมันตก3 วัน นะคะ3 วัน 3 คืนเลยแล้วในสวนธรรมนะคะมันก็ดินมันก็ แต่ขนาดคนเดินก็ยัง ไอ้ดินจมทะจมนี่เลยค่ะถึงจมตะตุ่มเลยอะค่ะ รถก็ไม่สามารถลงมาได้นะคะถนนลื่น โอ้ย ก็ดวงสาวดำเนาะไปสร้างวัดถ้ำนาคาก็โอ้ยทั้ง ช่างสุดยอดเลยทีมงานของช่างกุ้งที่อยู่ที่โน่นก็สุดยอดช่างที่นี่ก็สุดยอดค่ะ ช่วยกันแบกช่วยกันหามนั่นนี่โอ้นั่นยังแบกอิฐบล็อก แบกกระเบื้องโอ้ยทุลักทุเลที่ สร้างวัดถ้ำนาคาน่ะ แล้วก็ ขนกันทั้งกลางท่านตี 2 ตี 3นะคะ ขนพากันขนปูนขนกระเบื้องข้ามคลองอีกต่างหากโอ้ยอันนั้นยิ่งหนักกว่านี้อีกค่ะ สาวดำก็อยู่กับพวกช่างกุ้งเขาอยู่ถึงตี 3ถึงกลับไปนอนที่โรงแรมตอนที่สาวดำไปสร้างวัดถ้ำนาคา ทีนี้พอมาทำสวนธรรมที่นี่ก็แบบเดียวกันเลยค่ะรถก็มาเทปูนไม่ได้ เขาจะผสมให้พร้อมมาถึงเขาก็เทเลยค่ะว่า พอเขามาดูเขาบอกสาเหตุที่เขามาดูมันก็ไม่ไกลกันค่ะจาก ร้านวัสดุก่อสร้างอยู่อำเภอแวงน้อยเนี่ยค่ะและสวนธรรมก็ 12 กิโลเองค่ะจากอำเภอแวงน้อยไปสวนธรรมสาวดำเนี่ย12 กิโลค่ะ ถนนก็ลาดยางแบบนี้แหละค่ะถนนลาดยางดีค่ะ แต่ทีนี้ว่าพอถึงเข้าสวนธรรมแล้วจากถนนสวนธรรมจะลงไปในสวนธรรมนะคะ โอ้ยดินลมท่านผู้ชมไม่สามารถที่จะลงไปได้นะคะ ก็เลยเล่าให้ FC ของสาวดำฟังความคืบหน้า นะคะ ก็สรุปแล้ววันนี้ก็เลยช่วยกันไอ้นั่นค่ะช่วยกันเอาดินน่ะ ดินที่อยู่ในสวนธรรมไอ้ที่มันเป็นเนินสูงๆค่ะ อันนะคะที่เป็นโนนสูงๆอยู่อีกฝั่งนึงอะค่ะไปช่วยกันขุดตรงนั้นล่ะค่ะ เพราะว่ามันเป็นดินทรายพอดีเลย ก็ช่วยกันขุดตรงนั้นล่ะค่ะ6 คนค่ะ นะคะขุด2แบก4นะคะแบกกระถุงปุ๋ยเอาถุงปุ๋ยไปใส่ดิน แบกมาค่ะสาวดำก็เอาปุ้งกี เอาเขาเรียกปุ้งจีค่ะ ก็ไปทำช่วยเขาหมดวันเหมือนกันค่ะปุ้งจีแม่ก็อันไม่ใหญ่กับอัน น่ารักน่ารักพอดีแรงสาวดำนี่แหละ ก็ช่วยตั้งแต่เช้าแล้วค่ะพอดีวันนี้อากาศมันไม่ร้อนมาก มันฝนปล่อยๆอยู่เรื่อยนะคะสาวดำก็เลย ทำช่วยเขาแถวนี้เป็นเวลาบ่าย 2:30 สาวดำก็เลยจะออกมาซื้อ เนี่ยแหละค่ะช่างเขาให้มาซื้อบักจอบบักเสียมซื้อ ไอ้กำลังดำใหญ่เพื่อที่จะมาเทปูนนะคะท่านผู้ชม นั่นแหละค่ะ เขาให้สาวดำมาซื้อค่ะ ก็เลยมาซื้อค่ะก็เลยถือโอกาสเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังสรุปแล้วรถเทปูนไม่ได้มานะคะเข้าไปเทไม่ได้ค่ะพอวันนี้ช่วยกันถมที่ปรับที่ให้ช่างเขาปรับให้มันเสมอ พรุ่งนี้ วันนี้สาวดำมาซื้อจกจอบ มาสั่งปูนค่ะสั่งปูนสั่งหินสั่งทราย ให้เขาไปเทที่ถนนนะคะแล้วทีนี้ช่างเขาก็มาช่วยกันตักจากถนนเนี่ย เอาลงไปที่กระท่อมศาลานั่นแหละค่ะ แบบเดียวกันเป๊ะเลยแต่ว่าไม่หนักเท่าถ้ำนาคาถ้ำนาคานี่ข้ามคลองด้วย นะคะอิฐหินปูนทรายกระเบื้อง ทุกสิ่งทุกอย่างข้ามคลองทั้งนั้นเลยโอ้ย คิดดูสาวดำทำอยู่ตอนนั้น6 เดือนนะคะ นะลูกผู้หญิงตัวคนเดียวน้อยๆนะคะสร้างทับสร้างวัดถ้ำนาคาอยู่นั่นน่ะ6 เดือนเต็มๆค่ะ แล้วก็ที่นี่สวนธรรมนี่ก็โอ้ยทุลักทุเลแบบล้มลุกคลุกคลานตุ้มปัดตุ้มเป๋โอ้ยท่านผู้ชมไหม นะคะนี่ถ้าไม่ได้ FC ของสาวดำช่วยเหลือเจือจุนเนี่ยโอ้ย ยังไม่ได้ดำเนินการมาถึงนี้หรอกท่านผู้ชม อย่าลืมนะท่านผู้ชมไอ้ตัวเลขนะ ใครจะซื้อของใครก็ซื้อค่ะแต่ว่าอย่าลืมของ พ่อปู่ศรีสุโธและของทุกอาจารย์ที่ให้มานะคะ ของหลวงพ่อพรนั้นที่สาวดำเอามาลงก็เพราะว่าหลวงพ่อพรท่านให้มาเที่ยวก่อนนั้นก็เข้าของท่านนะคะ แต่ว่าสาวดำไม่ได้เอามาลงสาวดำเอาชุดใหญ่ลงแต่ท่านบอกว่าเอาชุดเล็กลงนี่ท่านส่งมาทีหลังแต่สาวดำไม่ได้ดูนะคะ ก็ เอาลงก็มีพ่อปู่มีหลวง พ่อพรนะคะที่เพิ่มมานะคะ จากนั้นก็นั่นแหละค่ะหน้าตามในนั้นแหละค่ะมีทั้งหมดกันคือเลขแต่มันเอามา2-3หลวงพ่อเรามาลงไปคลิปเดียวเนี่ยเรียกว่าคลิปหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่าสาวดำนั่นไม่ได้มีหลายคลิป มีเท่านั้นแหละค่ะถ้าหากว่าท่านคิดว่าในช่องสาวดำ แค่นั้นเยอะ ก็สาวดำก็ ไม่ทราบนะคะท่านคิดว่ายังไงก็อย่างนั้นแหละนะคะ นะคะที่สาวดำก็จะไป ซื้อเอาเองนี่ก่อนค่ะนะคะเราถ้าจะมีโชคจะมีลาภก็ไม่ต้องโน่นนี่นั่นนะคะ เราชอบตัวไหนซื้อเลยค่ะจัดไปเลยค่ะ เต็มๆเลยนะคะ นะคะขอบคุณมากๆ FC ของสาวดำค่ะ นะคะขอบคุณมากๆเลยเอาทีนี้มีแฟนคลับถามเรื่องหลวงพ่อปู่389พ่อปู่389ก็จะมา ไม่มี FC บอกว่าให้ซื้อ เครื่องช่วยหายใจนะคะ เครื่องช่วยหายใจ FC แนะนำมาว่า 4,000 ก็มี 5,000 ก็มี นะคะแต่ว่า แต่ท่านหายใจขัดแต่ค่ะนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะ ได้ใช้เครื่องช่วยหายใจหรือเปล่านะคะสาวดำไม่ทราบ เดี๋ยวให้พ่อปู่389มาก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ อย่าลืมนะคะสาวดำจำได้แม่นเลยเลขของสาวดำเนี่ยนะคะก็จะมีไม่กี่ตัวเนี่ยนะคะ ที่จำได้เลยนะคะจำได้ก็มีเลข ปู่องค์อาจญาดอกไม้806พ่อปู่ศรีสุโธก็806แล้วก็213ค่ะ นะคะ แล้วก็น้องหนามเตยนะคะที่พ่อปู่เกี้ยงบอกก็คือ1213นะคะเลขที่สวนดำที่ภูมิมาให้ปู่389ก็จะเป็น038นะคะ แล้วก็อาจารย์มีชัยให้มา507เลขล่างให้08นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะแล้วก็ อะไรล่ะแล้วก็อะไรนะแล้วก็ไอ สาวดำฝันนะคะที่ว่าคนแก่มากระซิบบอกน่ะ824นะคะคนแก่คนเดิมค่ะมากระซิบบอกให้นี่งวดที่3นะคะ ตามที่พ่อปู่ศรีสุโธท่านบอกว่าแม่ย่ามณีจันทร์ มาลง มาอยู่กับสาวดำค่ะท่านทำ พิธีให้สาวดำแล้วก็คือท่านลงสลายเข้าในร่างสาวดำแล้วนะคะก็ไม่ทราบว่าเป็นท่านหรือเปล่าที่มากระซิบข้างหูบอก3งวดนี้นะคะ แต่ก็เข้า2งวดนะคะคือเข้าให้มาให้2งวดก็เข้าทั้ง2งวดนี้งวดนี้งวดที่3ก็มากระซิบให้824นะคะ แล้วก็ เลขสูตรของ พระน้องนะคะสาวดำที่จำได้หมดหรือเปล่าเนี่ย นะคะก็จะมีเลขอะไรบ้างไม่รู้สาวดำก็ ไม่ค่อยได้จำนะ ค่ะ รู้สึกว่าจำได้ก็จะมี สาวดำจำได้ว่าเป็นอะไรนะเป็นไอ้47 44นะคะ60 80หรือเปล่านะคะ แต่สาวดำดูที่ว่าเลขอันนั้นนะคะเป็นเลขของ พระน้องนะคะที่ท่านให้มานะคะที่เป็นสูตรของพระน้องน่ะ นะคะสูตรของพระน้องนะคะก็ที่ท่านให้มาในงวดที่3นะคะ ก็จะมี44 43 05 07 08 58 56และ47นะคะ สูตรของพระน้องค่ะแล้วก็ทีนี้เป็นสูตรสรุปพระน้องท่านสรุปให้แล้วนะคะสรุปแล้วก็คือ46 38 80 60 58อันนี้คือเลขสรุปของท่านนะคะขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ